โอเคครับ สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสองตัวบนนะครับ ใช้ด้วยกันสามสูตรนะครับ ได้หกชุดนะครับ ก็นะครับ จะแบ่งเป็นนะครับ สูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรทางด้านหลักสิบนะครับ ส่วนที่สามเป็นสูตรทางด้านหลักหน่วยบนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ ก็มาคำนวณสถิติย้อนหลังขึ้นไปหนึ่งงวดนะครับ ทั้งสามสูตรนะครับ ว่าใช้ตำแหน่งไหนบ้างนะครับ มาบวกกันถึงจะได้ตัวเลขออกมานะครับ ก็มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับ สี่บวกกันสองครั้ง บวกหก บวกเจ็ดสองครั้ง บวกสาม บวกแปด บวกแปดคงที่นะครับ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นเจ็ด บวกหนึ่ง เป็นแปดนะครับ ได้ตัวเลขออกมา เจ็ด แปด นะครับ สูตรที่หนึ่งต่อมานะครับ สูตรที่สอง สอง บวกสี่สองครั้ง บวกสามสองครั้ง บวกแปด บวกศูนย์ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบเจ็ด ก็คือเจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด บวกหก เป็นสี่ ได้ตัวเลขออกมาครับ เจ็ด แปด สี่ต่อมานะครับ สูตรที่สาม ปากกาสีแดงนะครับ เจ็ดบวกกันสองครั้ง บวกหก บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบสอง ก็คือสอง บวกหนึ่งเป็นสาม บวกหนึ่งเป็นสี่ ได้ตัวเลขออกมา สอง สาม สี่ นะครับ สอง สาม สี่ ทีนี้มาดูงวดล่าสุดวันที่หนึ่งเดือนกันยานะครับ ก็ทั้งสามสูตรนะครับ ก็เป็นสูตรเดิมนะครับ มาเริ่มจากสูตรที่หนึ่งนะครับ เจ็ดบวกกันสองครั้ง บวกสาม บวกเจ็ดสองครั้ง บวกเจ็ดบวกสาม บวกแปดคงที่ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นเจ็ดบวกกันสองครั้ง บวกสาม บวกเจ็ดสองครั้ง บวกเจ็ด บวกสาม บวกแปดคงที่ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ นะครับสี่สิบเก้า สี่สิบเก้าก็คือเก้า บวกไปหนึ่งแต้ม เป็นศูนย์ได้ตัวเลขออกมาเก้าศูนย์ นะครับ สูตรที่สอง สี่ บวกเจ็ดสองครั้ง บวกสองสามครั้ง บวกหนึ่ง บวกสี่ เขียนตัวเลขออกมา สี่ บวกเจ็ดสองครั้ง บวกสองสามครั้ง บวกหนึ่ง บวกสี่นะครับคำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็คือเก้า บวกหนึ่งเป็นศูนย์ บวกหก เป็นหก ได้ตัวเลขออกมา เก้าศูนย์หกนะครับ ต่อมานะครับสูตรที่สาม สูตรสุดท้ายนะครับ เจ็ดบวกกันสองครั้งบวกเจ็ด บวกสอง บวกหนึ่งคงที่ เขียนตัวเลขออกมาก็จะเป็นนะครับ เจ็ด บวกกันสองครั้ง บวกเจ็ด บวกสอง บวกหนึ่งคงที่ คำนวณตัวเลขออกมาได้เท่ากับยี่สิบสี่ ก็คือสี่ บวกไปหนึ่งเป็นห้า บวกไปอีกหนึ่งเป็นหก ได้ตัวเลขออกมาสี่ห้าหก ครับ โอเคนะครับก็ หลังจาก คำนวณเสร็จทั้งสามสูตรครับก็ เอามาจับคู่กันนะครับ ผมจะทำดูให้แค่งวดเดียวนะครับก็คืองวด ศูนย์หนึ่งเก้านะครับงวดนี้นะครับเพราะว่าสูตรที่สามมันเดิน หลังจากสูตรนี้นะครับ อันดับแรก สูตรที่หนึ่ง งวดนี้คำนวณได้หนึ่ง สองสูตรที่สองงวดนี้คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ก็เอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมาดึงตัวเลขตัวเด่นนะครับ ก็ จะเหมือนกันที่เลขหนึ่งก็ดึงหนึ่งออกมา ส่วน ทางด้านหลักหน่วย คำนวณได้เก้าศูนย์หนึ่งก็เอาไปจับคู่กันก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ โอเคนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง นะครับ ผลออก ศูนย์ หนึ่งเก้า นะครับ ต่อมานะครับ จับคู่กันนะครับ ได้ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า นะครับ ผลออก เก้าศูนย์สาม ต่อมาจับคู่ได้ เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ผลออก สองเจ็ดสอง ต่อมาจับคู่ได้ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ผลออก แปดเจ็ดสอง ต่อมาจับคู่ได้ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์แปด ผลออก หกศูนย์ห้า ต่อมาจับคู่ได้ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง ผลออก ห้าสามศูนย์ ต่อมาจับคู่ได้ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ผลออก ห้าห้า ต่อมาจับคู่ได้ เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แปดสอง แปดสาม แปดสี่ ผลออก แปดเจ็ดสอง นะครับ ทีนี้ก็มาถึงงวดล่าสุดนะครับ ที่ตัวเลขเราคำนวณได้สักครู่นะครับโอเคนะครับ ก็ตัวเลขนะครับ ก็จะได้ตามนี้นะครับ ที่คำนวณออกมานะครับ สูตรที่หนึ่ง เก้าศูนย์ สูตรที่สอง เก้าศูนย์หก สูตรที่สาม สี่ห้าหก นะครับ ก็เอาสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองมาดึงเด่นตัวเลขก็จะชนกันที่เลขเก้า หนึ่งตัว ตัวที่สองชนกันที่เลขศูนย์ หนึ่งตัวนะครับ ก็เอาเก้ากับศูนย์มาจับกับฝั่งทางด้านหลักหน่วยปากกาสีแดงก็จะเป็น เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ตัวที่สอง ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะครับ ก็จะได้ตัวเลขออกมาทั้งหมด หก ชุดด้วยกันนะครับ งวดนี้ครับ โอเค ส่วนตัวเลขนะครับ ชอบหรือไม่ชอบก็ลองนำไปพิจารณากันเอาเองนะครับ หก ชุดนี้นะครับ สถิติตัวเลขก็ถือว่าเดินยาวอยู่นะครับ โอเคนะครับ ข้อมูลนะครับในคลิปนี้ที่นำมาเสนอก็จะมีประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเป็นไงก็ฝากติดตามช่องนะครับ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ